ลงเฮือนมาหาแม่ใหญ่เต้ามาขอแนวกินนำแม่ใหญ่เต้าพะนะ
อืม
ถือถ้วยแกงหน่อไม้ส้มขึ้นไปหากู
อืม
อันกูเลยว่าอันอุ้ยคนนั้นกูว่าถ้วยอิหยังยายว่าซั่นถ้วยแนวกินว่าซั่นอันบ่ให้กินบ่ข้าวเพิ่นว่า
เออ
บ่เกียบ่พะนะ
อือ
โอ้ยกูว่าไปอยู่พุ่นบาทก็คือใส่อยู่กูว่า
<chuckles>
อาผู้มาบิณฑบาตเพิ่นหัวก็จูงออกมาใส่บาตรอยู่
มันบ่ได้อันนี้บ่ไปใส่ไก่แล้วบ่ได้กินบ่อยู่บ้านเฮาจังได้กินบ่
อาผู้น่ะกวนกัน
เฮ็ดให้แม่แนวกินก็ได้
มันไก่แล้วปาดคอเลย
โอ้ยโอ้คือสิปาดคอคนเนาะมันเนาะปาดคอคนบ่
ฝันดีบ่ไปนอนโรงบาล
อ๋อ มื้อนั้น
เขาเจ้าคือได้เลขซุคนซุคนแท้ไปนอนโรงบาล
น่าฝันว่า
ได้ยินแล้ว
บักสอง
เออ
ชื่อบ่ขึ้นเลย
บักสองสั่น
772มา
ไปที่แรกไปนอนโรงพยาบาลฝันว่าเพิ่นมาบอก
เออ อืม
27
11ตอน
เออ
กูก็ซื้อแต่ 27
11ตอนชื่อบ่ได้ 11 ตอนเขียนแล้วบ่เอา
อืม
บักออก
บัตรไปเอาตัวอื่น
28บัดนี้ไปนอนอยู่ห้องแม่นางมื้อนั้นน่ะมึงว่าอั่นเจ้าที่อยู่นี่ก็บ่บอกเลขแน่นอนบ่ได้ฝันได้แดง
อืม อืม เออ
แกล้งแล้วอันคือมุสลิมนี่ล่ะคือจังซุมอันผัวอีอึ่งนี่แหม
อืม
แต่เป็นผู้หญิงผ้าขอมหัวยางออกมายกมือขึ้นสองนิ้วจังซี้
เออ
11เด้อกูว่าหน้ามึงเขียนไว้แล้วผัดว่ามันหลายโตผัดลบออก
เออ
เลยบ่ได้ซ้ำ
เอานั่นนั่นนั่น
บัดนี้งวดนี้ฝันว่าบักสองซันไฮโล
เออ
กูละแทงกูแทงสี่ต่ำ
อืม
ไป
มันละคืน
นั่นนั่น
432
โอ้ งามตั่วล่ะ
ยังแม่มใส่อีก
อืม
เออ 432
กูให้หน้ามึงซื้อลอตเตอรี่ได้จักใบบุนี่
งวดนี้แม่นบ่
เออฝันงวดนี่
เออ ไปนอนโรงบาลได้สองงวดสามงวดซ้อนพู้นตั่วซั้นนี่
อืม
อืม
ซื้อเบิ่งกูว่า
432 งามงามงาม
กูสิซื้อเลขใต้ดินบัดนี้
อืมอืมอืม
432เลยแม่นบ่
อืมกูสิซื้อ432 234นี่
อืมอืมอืม
คันเราไปนอนโรงบาลมันมักได้จั่งซั้นแหละ
กูไปนอนโรงพยาบาลคืนที่แรกเนาะ
แน่แน่ฮะมาลูกมา
อัน กูนอนเตียง22บัดนี้อั่นกูมาฝันว่าเพิ่นบอกเลขกู
โอ้ย น่าสิกินน้ำอีกแล้วเนาะมัน
72 พอดีมื้อรุ่นมาหมอก็ย้ายกูมาเตียง27 27
เออ
หืม
กูเลยบอกอันหมออีมันมาเข้ายาให้กูมันถามมันว่าคุณแม่มานอนอยู่พี่บ่ได้แน่บอกมันว่ากูเลยว่าเอาล่ะแม่ฝัน
คุณหมอก็ถามหาคือกันแม่นบ่
อืม
โอ้ย
แม่ละฝันว่าเพิ่น
นั่นนั่นมื่นน่ะเห็นบ่
เออ
มาบอกอีแม่72ซั่นดอก
อือ
นั่งลงนั่งลงนั่งลง
แต่ว่างวดนี้ได้สามโตเลยแม่นบ่
นั่งลง
อืมงวดนี้สามตัวของจักจั่งใด
432ว่าติ
อืม
โอ้งามอยู่เดะเลข32
งามตัว เรียง
432
แน่แน่แน่ เต้นดึงดึงเนี่ยว่าอย่าไปตีมันเนี่ยมันสิแตก
รถบ่ย่านอีหยังเนาะสู
ส่วนเอาตีนใส่เอออาย
ซื้อลอตเตอรี่ไว้ไปบัดนี้
ซื้อแล้ว
ได้ตรงเลยแม่นบ่
ย่างซื้อ
ได้432เลยบ่
เออ
ซื้ออยู่โรงพยาบาล
บ่32ก็งามอยู่เดะเลข32
ซื้อคันแม่นซื้อนั่นก็2 3 4เนาะ
แม่น สองคันแม่นซื้ออันนั้นก็สิเป็น2 3 4แต่ว่าเห็นนั่น432แม่นบ่
กูเบิ่งนั่นบักซี่แดงจึ้งๆอยู่บักซี่ผัดอยู่ทางหลังแหม
เออ
บักซี่แล้วก็บักสามบักสองกูเลยก้มเบิ่งเอ้ากูว่าที่แรกว่าแม่นบักสาม
อืม
เบิ่งคักๆผัดฟากบักสามมาผัดแม่นบักสอง
อย่าอย่าอย่า
ก็เลยสิเป็น2 3 4แม่นบ่
มันก็สิไปจั่งซั้นตัวนาง
เพราะว่าคันว่า4อยู่ท้ายเนาะ
อืม
ตัวแดงเลยแม่นบ่
อืม แดง
เออ
แต่ว่าบักสามกับบักสองมันก็บ่แดงอะเนาะแดงแต่บักสี่แดงจึ้งๆอืม
บ่ อ๋อ
ส่วนมากคันมันแดงน่ะมันบ่ออกเลย
อืม
คันสีดำน่ะแม่นล่ะ
งั้นกูต้องบอกตุงวันซื้อเด้อว่า
อืมอืมอืม
อืม
มาเมื่อเช้ามาก็ไปสายเสียงก็บอกตุงวันซื้อ ได้พอดี
432 234ติ
ย่าสิซื้อรถใต้ดิน324อยู่
324ฮ้วยอันนี้เดะซั้นนี่บอกเลขเป็นบ่นี่
โบแล้วแต่อาโบนั่นแหละ
<laughs> กินเป็นอย่างเดียว
โบ พี่มาเบิ่งทั้งพี่ทั้งพี่ ซิกซิกซิกมาพี่แล้วมาพี่อาโบทั้งพี่มายืนอยู่พี่
มาลาเห็นงัวติ
เห็นงูอาโบ
โอ้ยพู้นเบิ่งยายอ่อนมาแต่โรงบาลใหม่ได้เลขสามโตเลยพู้น432
แหน่เอาเนี่ยมันสิแตกนะ
โอ้ยมาน้ำมันอยากกินน้ำ
บ่กินแล้วเล่น คนอยากเล่น
นี่หยังมาเล่นเบิดบักอัน
แต่ว่าเลข 32 23ก็คน ก็ซื้อดีเดะเลข
ยอแล้วอันอีกกูว่า
จั่งว่า
แน่แน่แน่
2332
อืม
เอาเบิ่งกับแม่เบิ่งกับแม่นั่น บ่แม่บ่ลูก มันสิตกมันสิตก
กินข้าวก็บ่ได้สายแสงโอ้ยเมื่อย
โอ้ยมันก็กินบ่ได้แหล้ว
มีแต่อยากหาก
เราไปอันนั้นใหม่เขานัดอีกมื้อใดล่ะบัดนี้ไปนอนโรงบาล
เขายาเนาะ
พูดแล้ว
บ่ทันได้จบเด้อนี่ไป
วันจันทร์
มาโรงพยาบาลเบาหวานซื่อเด้นี่
มานัดเบาหวาน
บ่
มันติดวันอาทิตย์นี่ก็สิไป
เออ ไป
เที่ยวปั่นไปหน้าไป
ไปนอนโรงบาลได้เลขสามงวดแล้วติ <laughs> ยังบ่ทันได้ออกมาอีกโอ๊ยบ่ล่ะก็หัวโอ๊ย เห็นบ่พู้น
เบอเบอ
เห็นบ่อั่นแม่ไอ้แต่เนาะไปโรงบาลเลาก็ยังได้เลขเนาะ ได้ซุคนเดะถ้าไปนอนโรงบาลน่ะ
โบ
เพราะว่านำโรงบาลมันมีคนตายหลายเนาะ
เบอ
มันก็เลยได้เลข
ผีก็หลายผีดีก็มีผีชั่วก็มี
เออผีหลาย
ผีหลายโอ้โบบ่ลูกโบ
อืม
โบ โบ
432งามเลข432
โบ
อืม
มันสิตก โบ โบ
จ้านี่เนาะจ้ะตัวเลขที่คุณน้าเพิ่นไปนอนโรงบาลมาเนาะเพิ่นเว้าให้ฟังนี่ก็สิได้ยินชัดแล้วเนาะจ้ะแต่ว่ามันก็สิเสียงขึ้นเสียงลงอยู่เด้อจ้ะเพราะว่ามันเป็นเขาเจ้ามาเยี่ยมคนป่วยเนาะจ้ะก็เลยมันก็เลยคนหลายแต่ว่าเพิ่นก็เว้าชัดอยู่เนาะจ้ะเพิ่นว่าเพิ่นฝันว่าเขามาเปิดไฮโลให้เพิ่นแทงเนาะจ้ะเลขไฮโลมันขึ้นมา432เพิ่นว่าเนาะ432เนาะ เพิ่นว่า432กะ234เนาะจ้ะกลับไว้พร้อมเด้อจ้ะแต่ว่าที่มันขึ้นมาที่แรกน่ะ432เนาะเพิ่นว่า แต่ว่าบัดเพิ่นเว้าไปเว้ามาเพิ่นก็ว่า4มันอยู่ท้ายแหมเป็น234ไอ้ สาวดอนก็เลยว่า อันก็กลับไว้โลดจ้ะก็เลขตัวเดียวกันล่ะเลขตัวเดียวกันนั่นล่ะมันเป็น อัน432 234เนาะจ้ะก็สิตัดได้อยู่ที่32 23 24 42 34 43แล้วจ้ะสาวดอนบ่ได้กลับให้กลับเอาเด้อจ้ะตัวเลขแนวทางเพิ่นก็ได้ มาเนาะจ้ะเพิ่นไปนอนโรงบาล เพิ่นถืออันเพิ่นได้มา2งวดแล้วเด้อจ้ะนี่งวดที่3เพิ่นก็ออกมาเนาะจ้ะ เพิ่นออกมาจาก นอนโรงบาลแล้วเพิ่นก็เข้าไปคือเก่าเนาะจ้ะ แต่ว่าเพิ่นได้ตัวเลขจังซี่เนาะจ้ะสาวดอนไปถามเพิ่นเนาะ เพิ่นเป็นน้าเนาะจ้ะสาวดอนไปถามเพิ่นเพิ่นก็เลยเว้าให้ฟังเนาะจ้ะอย่าลืมเด้อจ้ะเลข2332 3443 2442กลับไว้นำเด้อจ้ะแต่ว่าที่เพิ่นอันนั้นเน้นๆก็คือ432 234เนาะจ้ะ เลขเด้อจ้ะอีก2ตัวนั้นสาวดอนตัดให้ซื่อๆก็กลับเอานำเนาะจ้ะตัวเลขแนวทางเพิ่นไปนอนโรงพยาบาลเนาะจ้ะถือมาแล้วเพิ่นได้มาแล้ว2งวดแล้วเด้อจ้ะ เอาจ้ะชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะจ้ะเป็นแค่แนวทาง มื้อนี้สาวดอนสิลงให้หลายคลิปเด้อจ้ะก็ ถ้าเบิ่งเนาะจ้ะก็มีแต่คลิปไอ้คนฝันแม่นๆเด้อจ้ะสาวดอนสิลงให้รัวๆเนาะจ้ะเพราะว่า หวยมันสิออกแล้วเนาะสาวดอนบ่มีเวลามื้อนี้สาวดอนสิลงให้ ไอ้ประมาณ3คลิป4คลิปพู้นเด้อจ้ะ ก็ ถ้าเบิ่งเนาะจ้ะมักคลิปใดก็จัดขัดคลิปใดก็ผ่านเด้อจ้ะ สุดท้ายสาวดอนพารวยก็ให้ FC แฟนช่องมันหมานเนาะจ้ะงวดประจำวันที่1 กันยา66เด้อจ้ะมันหมานจ้า